ก็กล่าวสวัสดีผู้ชมด้วยนะครับนี่กับผมนะครับ XDFORTV และวันนี้อยู่กับ map เอ่อ All Star Tower Defense X กันนะครับ ก็แล้ววันนี้ก็จะมาสรุปคร่าวๆของอัปเดตนี้นะครับ ก็อัปเดตนี้ได้เพิ่มตัวละครมาสองอย่างนะครับ ก็คือซีเกเกอร์นะครับ แล้วก็เอ่อเอสมาราคีแล้วก็อาคายินุนะครับนะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็จะมารีวิวซีก่อนนะครับ ก็ซีกนะครับนี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วก็วิธีทำนะครับ ก็ไปให้คุยให้ไปคุยกับเอเลนหลัง summon นะครับเนี่ยครับ เป็นอย่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชม อ่า อันนี้กดเริ่มเลย เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า เอ่อในด่านมันเป็นยังไงอะครับ ในระหว่างนั้นก็ จะแนะนำตัวที่แนะนำให้ลงนะครับ ก็ ตัวที่แนะนำให้ลงก็อาจจะเป็นซองจินอู Accent นะครับ ก็ให้แนะนำเอามาครับก็ อาจจะดีครับ อันนี้อาจจะดีอาจจะดี อันนี้อาจจะดีเลยครับ อ่า อันนี้ครับ อันนี้คือ S นะครับ อันนี้ก็จะรีวิวตัวของ S ไปด้วย นะครับ นี่ครับ S ก็จะเป็นวง ตัวตีแอร์นะครับ แล้วก็วง แอล อี นะครับ แล้วก็จะเปิด เอฟ เอ ให้ทุกคนดูด้วย นะครับ นะครับ นี่เป็นตัวติดเบอร์นะครับ เดี๋ยวอัพรัวๆให้ทุกคนดูเลยนะครับ อย่างนี้เลยครับ ก็ลบเลย อ่าลบลบแล้วก็วางซองจิโร่ครับแนะนำที่วางเลย เพราะว่ามีแค่สอง wave นะครับ เอาไลฟ์เลย มา อัพอัพอัพ แนะนำให้วางหลายๆตัวนะครับซองจิโร่เอ็กเซนนะครับ แล้วก็อัพอีกิตด้วยนะครับอ่า นะครับก็นี่ อาจจะอาจจะไม่ชนะนะครับ ก็อันนี้ให้ดูด่าน แล้วก็แนะนำตัวที่มาลงกับด่านนี้นะครับ อ่า นี่ครับ อันนี้คือ S นะครับ วิธีหาของหมวกของมันนะครับ ก็ ให้ไปลอง Talent ใหม่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนพาไปนะครับ นี่มาที่ตรงงูนะครับ งู อ่า ไอ้งูครับ <laughs> เข้าไปเลยนะครับ ก็ นี่ นะครับ ต้องไปสามสิบห้าก่อนนะครับ ถึงจะเข้าได้นะครับ พี่ยังไม่ไปสามสิบห้าเลย ก็ เดี๋ยวอัปเดตนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวค่อยอันนั้น ค่อยสอนคนดู ว่าวิธีลงต้องควบควบคู่กับตัวอะไรนะครับ ก็ คลิปนี้อาจจะไม่ ได้ดูก็คลิปหน้าได้ดูนะครับ ครับ วิธีหาของซีนะครับ นี่ครับ หาดาบจากไอ้ที่ผมลงเมื่อกี้เลยนะครับ แล้วก็เข็มฉีดยานี้ก็หาจาก เอ่อ challenge นะครับ อ่า นี่ก็หาจาก Ghost Egg นะครับ ก็เปิดแล้วปุ๊บ แล้วก็จะได้ มันจะให้เลือกครับ ว่าเราจะ Ghost Ghost อะไรสีแดงหรือสีดำสีชมพูสีอะไรไม่รู้ มีหลายสีเลย <laughs> ก็ แล้วแต่ทุกคนเลย เพราะว่ามันมีสีที่เอาไว้ทำตัวละครอยู่ อ่า ผมบอกได้แค่นี้แล้ว แล้วก็ พวกผีเรนโบว์นี้ก็จะหาได้จาก challenge เหมือนกันนะครับ แต่แนะนำเป็นโหมด X Exclusive Exit ก็คือบทยากสุดเลยนะครับ แต่แนะนำให้เป็นด่านวันพีซมากกว่า ด่านวันพีซผีเรนโบว์จะหาง่ายมากเลยนะครับคนดู ก็อันนี้แนะนำมากๆเลย ว่าให้หาด้วยอันนั้น นี้ผมคิดว่าซีเกเกอร์เป็นตัวที่เรียกว่า meta นะครับ แล้วก็ damage ก็แรงด้วย แถมเป็นเป็น buff all star นี่ยิ่งแรงเลยครับ ยิ่งเอ็กเซนี้ยิ่งเอ็กเซนี้คือยิ่งแรงเลยครับ ก็แนะนำให้มีเก็บตัวไว้นะครับ อืม แล้วก็เอสมาคีถามว่าดีไหม สำหรับผมก็ดี แต่ไม่ได้ดีมาก เอ็กเซนดี ตีไว burn แรงมาก ซึ่งเก็บไว้เหมือนกันครับ ส่วนเลนงคุผมก็ยังไม่รู้ทีนะว่า จะมาหรือเปล่า หรือว่ามันยังมาแล้วแต่ยังไม่รู้ว่าหาไง เพราะว่ายูทูบเบอร์บางคนก็ยังไม่รู้ <laughs> ผมยังไม่รู้ครับ ก็นะ เรามาเรียนรู้พร้อมๆกันดีกว่า <laughs> เนาะนะ ซีก็จะเป็นตัว เอ โอ อี นะครับ ก็ damage แรงมาก เป็นตีตีเป็นหมู่เลยครับ นะ อันนี้ก็จะลงหลายครั้งหน่อย แต่ก็จะตัดให้น้อยๆ เพราะว่าคลิปนี้พี่ไม่ให้มันยาว ซีก็คือ เอาไว้ลง story นี้ได้เลยครับ เพราะว่าเป็นตัวชนะทางท่านี้ครับ ก็เอาซิกไปลง story ของไททัน ปุ๊บเสร็จปั๊บง่ายเลยครับ ก็แค่ มีซิกก็พอ แนะนำให้มีตัวอื่นควบคู่ไปด้วยนะครับ ฮะตัวเงินเอามาอยู่แล้ว ส่วนที่เหลือเจ้าตัวอะไรก็เอามา ขอให้ damage แรงก็พอ แต่อย่าเอาตัวธาตุไฟมานะครับ แพ้ทาง แพ้ธาตุ นะ ก็อันนี้ลง challenge ก็แนะนำให้ใช้สองตัวก็ก็ซีกับซองจินูนะฮะแต่อันนี้สูตรนี้อาจจะไม่ชนะนะฮะ ใช้สูตรตามท่านผู้ชมก็ได้เลยนะฮะ ผมไม่ว่าอะไร นะฮะ อ๋อผมลืมอะไรไปอย่างอย่างอย่างนึงครับ ก็ถ้าสำหรับใครยังไม่รู้ ทีนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแปะรูปให้นะครับ ของเลไทยเลยนะครับ ว่าได้ของอะไรบ้าง ประมาณนี้เลยครับท่านผู้ชม ก็ คลิปนี้สรุปของแค่นี้ แล้วก็ขอเพียงแค่นี้ครับ